บางครั้งเวลาเราเล่น eFootball ไปนานๆ เราจะเริ่มรู้สึกว่าเกมมันไม่ใช่แค่การยิงประตูหรือแย่งบอลอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นศิลปะบางอย่าง โดยเฉพาะเมื่อคุณเลือกเล่นด้วยแผน 4-2-1-3 สไตล์โค้ชแบบ Possession Game แผนนี้ไม่ได้เร่งรีบ ไม่ได้วิ่งบ้าคลั่งไปข้างหน้าเหมือน Quick Counter ไม่ได้หวังพึ่งลูกโด่งแบบ long ball แต่มันคือการครองเกม ควบคุมจังหวะ และชักชวนให้คู่ต่อสู้หลงกลไปกับจังหวะที่คุณเป็นคนกำหนด โครงสร้างของแผน 4-2-1-3 แผงหลัง 4 คน ปราการหลังที่เน้นความนิ่งและความสามารถในการจ่ายบอล ไม่จำเป็นต้องเร็วจี๋ แต่ต้องอ่านเกมขาด โดยเฉพาะเซนเตอร์แบ็กต้องเก่งเรื่องการออกบอลจากแดนหลัง เพราะเกมจะเริ่มจากพวกเขาเสมอ กลางรับ 2 คนหรือ Double Pivot คือหัวใจสำคัญของแผนนี้ คุณต้องมี 2 ผู้เล่นที่จ่ายบอลดี เคลื่อนที่หาช่องและพร้อมรับบอลตลอดเวลา จะเป็นแนวคู่กองกลางอย่างบูสเกสกับชาบี้อลอนโซหรือโรดี้กับชาบี้เอร์นันเดสก็ได้ หน้าที่พวกเขาคือคุมจังหวะ รักษา flow และเป็นทางเลือกในการเซตเกม กลางรุก 1 คนหรือ AMF ตำแหน่งนี้เหมือนตัวเชื่อมสุดท้ายก่อนขึ้นเกมรุก อาจเป็นพวกจอมเทคนิคเช่นอิเนียสตา เปดี้หรือเบลลิงแฮม ที่สามารถจ่ายทะลุช่องหรือเลี้ยงเจาะแนวรับได้เอง 3 แนวรุก ปีกสองข้างจะไม่ได้แค่เปิดบอล แต่จะวิ่งตัดเข้าใน เข้าร่วมบิวอัพ และสลับตำแหน่งบ่อยๆ กับ AMF และหน้าเป้า หน้าตัวเป้าต้องเป็นตัวพักบอลดี ไม่ก็เคลื่อนที่ฉลาดเช่น ลุยส์โซเรส เอโต หรือเลวันดอฟสกี้ สไตล์ Possession Game คืออะไรในแผนนี้ มันไม่ใช่แค่การจ่ายบอลเยอะๆเฉยๆ แต่คือการออกแบบจังหวะ ให้คู่ต่อสู้หมดความอดทน โดยเฉพาะการเคลื่อนที่แบบ triangle passing สร้างรูปสามเหลี่ยมเล็กๆ ตลอดทั้งสนาม เพื่อให้มีตัวเลือกส่งบอลเสมอ การเคลื่อนไหวในแผนนี้ต้องสัมพันธ์กัน คือเวลาที่แบ็กเติม ปีกต้องหุบมาเล่นกลาง เวลาที่ AMF drop ลงมา กองกลางตัวรับต้องดันขึ้นแทน นี่คือฟุตบอลแบบคิดก่อนทำ ไม่ใช่ทำก่อนคิด ข้อดีของแผนนี้ ครองเกมได้อยู่หมัด ถ้าเล่นคล่องเกมจะเหมือนอยู่ในมือคุณ ยากต่อการโดนสวนกลับถ้า control ได้ดี เพราะตำแหน่งผู้เล่นกระจายทั่วสนาม สามารถขึ้นเกมได้หลายช่องทาง จะเจาะกลางหรือฉีกออกด้านข้างก็ได้ ลดความเสี่ยงจากการเสียบอลง่าย เพราะมีตัวเลือกส่งบอลใกล้ๆตลอดเวลา จุดที่ต้องระวัง ต้องใช้ผู้เล่นที่มี AI ฉลาด โดยเฉพาะกลางรับต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลา ถ้าโดน press หนักอาจเสียบอลในแดนตัวเอง โดยเฉพาะเวลาจ่ายบอลสั้นหลายจังหวะ ต้องใจเย็นและมีวินัยในการต่อบอล บางครั้งต้องจ่ายคืนหลังก่อนจะไปข้างหน้า ไม่เหมาะกับคนชอบบุกเร็วยิงเร็ว เพราะแผนนี้คือการชนะด้วยจังหวะ ไม่ใช่ความเร็ว เล่นยังไงให้แผนนี้ work ต้องรู้จักจังหวะที่ควรเร่งกับจังหวะที่ควรรอ เลือกนักเตะที่มีสถิติ Possession Game สูงในแต่ละตำแหน่ง ตั้งค่าแผนทีมให้มีการ Support Range สั้นลงเล็กน้อย จะช่วยให้ต่อบอลง่าย ใช้คำสั่ง Tiki Taka หรือ Short Pass Focus เป็นพื้นฐานในการสร้างเกม อย่าลืมฝึกจังหวะยั่ว press แล้วสลับบอลไปอีกฝั่งทันทีเมื่อคู่ต่อสู้หลงเกม สรุป แผน 4-2-1-3 สไตล์ Possession Game ไม่ใช่แผนที่เหมาะกับทุกคน แต่มันคือแผนสำหรับคนที่ชอบควบคุม ชอบจังหวะ และอยากให้เกมเป็นของตัวเองมากกว่าการเล่นตามอารมณ์ มันคือแผนของนักเตะที่ชอบให้บอลพูดแทนตัวเอง ถ้าคุณกำลังเบื่อการยิงไว หรือเสียบอลง่ายๆ ลองกลับมาฝึกแผนนี้ดูครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่าการชนะใน eFootball ไม่จำเป็นต้องเร็วเสมอไป บางทีมันคือการควบคุมจังหวะ และเอาชนะด้วยความนิ่ง
หากคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ฝากไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ